ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง สมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ เหรียญเล็ก มาให้ เอฟ ซี ได้ดูข้อมูล เหรียญนี้ก็จะเป็น เหรียญที่ผลิตผิดพลาด เป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบ ชนิดห้าสิบสตางค์ เป็นเหรียญ สีทองแดง เป็นเหรียญสิบเหลี่ยม ผิดพลาดอย่างไรแปลกแบบไหน ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคย ก็ไปดูนะครับ เหรียญที่ ผลิตผิดพลาดของ รัชกาลที่สิบ ชนิดห้าสิบสตางค์ เป็นแบบไหน ไปชมพร้อมกัน นี่คือด้านหน้า ด้านนี้จะเป็นด้านที่มีความผิดพลาด จากการผลิต นะครับ เมื่อสักครู่ เราก็ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรูป ตราสัญลักษณ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชนิดห้าสิบสตางค์ ประเทศไทย แต่ความแปลกความผิดพลาด จะอยู่ด้านหน้า อยู่ตรงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับไปชมกัน สังเกตนะครับ จุดที่ผลิตผิดพลาด ตรงปากกา นะครับ เป็นเนื้อเกิน มีเนื้อเกิน นะครับ ตรงปากกา นี่คือเหรียญแปลก เหรียญที่ผลิตผิดพลาด เป็นเหรียญเล็ก นะครับ ส่องกล้องให้ดู ส่องกล้องก็ ดูไม่ชัด เท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็น เนื้อเกินที่ อยู่ ตรงขอบ เสื้อ ด้านล่าง นะครับ เหรียญเนื้อเกิน นะครับ นึกว่ามีแต่เหรียญสิบบาท เหรียญหนึ่งบาท เหรียญห้าสิบสตางค์ก็มีเช่นกันนะครับ นี่คือความแปลก ของเหรียญ รัชกาลที่สิบ เป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด ก็นำมาให้ เอฟ ซี คนชอบเหรียญ ได้รับชมกัน สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ